ผมชื่อปริญญา มานัสสถิตย์นะฮะ
อ่า
รุ่น 39 แต่ดูบรรยากาศแล้วผมก็ ทำให้รู้สึกถึงวันเดิมๆได้อย่างรวดเร็ว
อืม
เพราะว่าผมก็จบไป
10 กว่าปีละ
12-13 ปีแล้วครับ
โอเค
แต่ก็ยังรู้สึกว่าบรรยากาศ ก็เหมือนกับจริงๆก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียนด้วยซ้ำ
เหมือนเดิม อ่าโอเค
ตั้งแต่วันที่เรามาดูว่าเราอยากจะมาเรียนที่คณะนี้ นะฮะ
อืม
ก็นานแล้วแต่ก็ทำให้รู้สึกนึกถึงวันเก่าๆเรียนไฟฟ้าก็ ตอนนั้นก็มองว่า น่าจะเป็นในส่วนที่เราชอบ
อืมโอเค
นะฮะแล้วก็ พอจบไปก็ไปเรียนต่อปริญญาโท
อ๋อก็ไปต่ออีกต่อที่ไหนคะ
ครับ ครับ ต่อที่ อเมริกานะฮะ
อเมริกานะ
ครับ
ต่อปริญญาโทกลับมาก็มาทาง
ครับ ก็เรียนไฟฟ้าต่อ
อ๋อเรียนไฟฟ้าต่อค่ะ
ครับเรียนไฟฟ้าต่อ
ทางไฟฟ้าอะไร
เรียนไฟฟ้าจริงๆเรียนพวก ออกแบบวงจรพวก VLSI
อ๋อไฟฟ้ากำลัง
ดิจิตอล เป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ๋อ
สักพักก็กลับมาเมืองไทยแล้วครับ
อ่ากลับเมืองไทย
ก็มาช่วยครับก็มาช่วยงานบริษัทที่คุณพ่อทำอยู่
อ๋อ
นะฮะเป็นบริษัท
บริษัทส่วนตัวว่างั้นเถอะ
ครับก็เป็นบริษัทส่วนตัวที่ครอบครัวเรามีหุ้นส่วนใหญ่แต่ว่าก็เป็น
ค่ะค่ะ
joint venture
ค่ะ
กับต่างประเทศด้วย
ค่ะค่ะ
นะฮะตอนนี้ผู้ถือหุ้น
ทำอะไรบริษัททำอะไร
ครับทำกระสอบพลาสติกสานขนาดใหญ่นะฮะที่
อ๋อ อ๋อบิ๊กแบ็กบิ๊กแบ็กที่เขาว่ากัน
ครับรู้จักกันในนาม Big Bag นะฮะหรือถุงจัมโบ้
อ๋อเป็นโรงงานทำไอ้พวกคอนเทนเนอร์พวกนี้
ครับเป็นโรงงานอยู่ที่นวนคร
ค่ะค่ะ
นะฮะก็ผลิต
ก็ถูกน้ำท่วมแต่
ถูกต้องครับ ปีที่ผ่านมาก็ยุ่งมากพอสมควรนะฮะตั้งแต่
<laughs> นะ อ๋อยุ่งมากเลยเออ
น้ำท่วมเพราะว่าเราก็ท่วมหมดเลย
ท่วมหมด
ตอนนี้ฟื้นฟูก็เรียกได้ว่าเกือบสมบูรณ์
อ๋อ
การนำความรู้จาก การเรียนวิศวกรรมไปใช้ใน
อืม
ธุรกิจเนี่ยนะฮะคือจริงๆผมคิดว่าเราได้เปรียบอยู่แล้ว
อืมอืม
ในแง่ของความเข้าใจของทางด้านเทคนิคต่างๆนะฮะแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยที่เราได้ประสบ
อืม
จริงเนี่ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างอื่นๆเนี่ยคงเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่า skill ทางด้าน การพัฒนาบุคคล
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าอย่างธุรกิจของที่ผมทำอยู่เนี่ย ใช้แรงงานมาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้อง มีความเข้าใจ และก็
เข้าใจในความเป็นมนุษย์
ใช่ถูกต้องฮะ ซึ่ง ก็ยากไม่แพ้กับทางด้านเทคนิค
ยากกว่ามั้ง
ที่ ครับอาจจะยากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าปัญหา
นะ อืมยากกว่าปัญหาเรื่องคน
ที่จะเกิดจากคนเนี่ย
อ่า
ก็มีได้เยอะกว่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจของเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ ต้องพึ่งพาคนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆผมคิดว่า
อืม
ในการดำเนินธุรกิจเนี่ยถ้าแน่นอนว่าความรู้
อืม
วิศวกรรม ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอ
นะฮะเราคงต้องรู้ ในหลายสาขาวิชามากขึ้น
หลายสาขา
ซึ่งเราก็คงต้องศึกษาด้วยตัวเองต่อไป
อืมต้องเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
นะฮะจาก ครับในความรู้สมัยนี้ผมคิดว่ามันหาไม่ได้ยาก
เรียนไม่จบ อืม
ในอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะนะฮะหรือว่า
ต้องให้ไปหาความรู้เพิ่มเติม
หนังสือนอกจากเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปอ่านหนังสือหรือความรู้ที่ไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากลำบาก นะซึ่งคิดว่าจะทำความเข้าใจได้ มี การสอนบางอย่างซึ่ง อาศัยประสบการณ์จริงจาก
อืม
คนภายนอกเนี่ยเข้ามาแนะแนว
อ๋อ อ่ะ
นะฮะผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับมาก
อืมอืม อืม
อย่างมากนะฮะแล้วก็ ความรู้ด้านอื่นๆถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ทางด้าน
ไม่ใช่โดยตรง
โดยตรงเนี่ยแต่ว่าก็มีความสำคัญในการที่จะดำรงชีวิตแล้วก็
อ่า อืม
การเข้าไปทำงานในบริษัทต่างๆครับ
เรียกว่าควรจะเชิญวิทยากรพิเศษมา
ครับแม้แต่เรื่องพวก
พูดอยู่เรื่อย
ครับเรื่องทั่วไปทั้งงานของการเงินหรือการบริหารคนเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะที่จะทำให้เราสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ของทางด้านวิศวกรรมได้ดีขึ้นไปอีก
สำคัญนะคะ ค่ะ